ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย เซียนหวยพารวยครับผม ครับ ฝากพี่น้องเอฟซีครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้เด้อครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องครับมาสรุปครับผม ครับ อยู่นำกันครับผม กับพ่อแต้มเด้อพี่น้อง ครับผม กับพ่อแต้มและดำเนินรายการครับ พ่อบ่าวแหลมก็สิตั้งกล้องไว้คือเก่าแหละพี่น้อง ครับ เป็นผู้ซอยเลียแข้งเลียขาให้นำหมู่นี่แหละ เอา ฝากพี่น้องครับผม มาติดตามไปนำกัน
เอา เบิ่งนำกันพี่น้อง เนาะ บ่าวแหลมเป็นเรียนบัญชี พ่อแต้มสิเป็นคนอ่านคือเก่าพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับเด้อ บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 1 9 กับ 1 ครับ เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ อาจารย์เพิ่นจับคู่ให้กะเอาตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ เน้น 91 50 ส่วนเลขสามตัวก็เน้นที่ 591 นะพี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับ คอยปังๆ งวดนี้นะครับ ครับ เอาไปต่อครับผม เจ๊ฝนนครปฐมพี่น้อง พ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเรื่องของเจ๊ฝนพี่น้อง มาสรุปเอา งวดนี้เจ๊ว่าเพิ่นมั่นใจ บนล่างวิ่งรูด 5 ตัวเดียว พี่น้อง เน้นที่ เอาลงคะแนนก่อน ลืม ครับ เจ๊เพิ่นเน้นให้ที่ 51 กับ 55 นะครับเด้อ ครับ ส่วนตัวที่บ่เน้น เฮามักเฮาก็เอานะพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เจ๊ฝนนครปฐมเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ลาวพัฒนาเซียนไชยวานพี่น้อง ครับ บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 อ่ะ บ่าวแหลมลงคะแนน 9 กับ 0 ครับ หาส่วนจับคู่นะครับเด้อ ชุดวินเซียนไชยวานเขาเด้อพี่น้องเด้อ 13 เด้อครับ ชุดวินเพิ่น แต่เพิ่นบ่ได้จับให้ ครับ งวดนี้ก็สังเกตเบิ่งเอาพี่น้อง 90 14 56 นะครับ ถ้าเอฟซีมักหลักหนึ่งนะครับ ก็มี 14 15 16 นะครับเด้อ ครับ แต่เพิ่นเน้นให้ที่ 95 96 กันเบิ้ล 55 66 นะครับ เอา 9 กับ 0 ลงเลยเนาะ
ครับผม
เออ เอาแคปหน้าจอครับผม เอา พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่เด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 1 3 กับ 1 ครับ
ค่ะ
ครับ ส่วนจับคู่พี่น้อง ครับ เน้น 53 16 17 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ คือพ่อแต้มบอกนั่นล่ะพี่น้อง มักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับ ขอให้ปังๆ งวดนี้ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด ลาวขาดปัดนะพี่น้อง ใครก็สิเคยได้ยินนะครับเนาะ ลาวขาดปัดหรือว่าเซียนขาดปัด ครับ บนล่างวิ่ง 1 กับ 9 พี่น้อง เน้นที่ 1 1 กับ 9 ครับ ส่วนจับคู่ 81 17 19 69 79 ครับ เน้นให้ที่ 17 19 กับ 79 นะพี่น้องเด้อ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้อ อาจารย์เซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 บ่าวแหลมลง 9 กับ 0 ครับ ส่วนจับคู่นะพี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นเน้นที่หลัก 9 กับหลัก 0 นะพี่น้องเด้อ ตัวกันกับหลัก 1 13 14 15 ตัวกัน ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอเน้นย้ำบอกพี่บอกน้องไว้อีกเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณอาจารย์หลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 3 กับ 4 ครับ 3 กับ 4 พี่น้อง ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เน้น 34 32 45 42 ระวังเป่าเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ ครับ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีเป่ามาหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งบ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 0
เอาวันที่
8 กับ 0 ครับ
โอเค
เอาพี่น้อง ส่วนจับคู่ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ปี 6
ถ้ามาตามเลขวิ่งก็จะมีแถวเทิงนะครับเนาะ ติด 8 กับติด 0 นะครับ
วันที่ 17 นะ
แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ 07 พี่น้อง ปู่ 07 งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเข้าตัวเน้นพร้อมนะพี่น้อง ครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 1 กับ 5 1 กับ 5 ครับ ครับ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ จะมี 19 10 11 51 61 นะครับ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ 07 เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ปู่สมหวังงวดที่ผ่านมา 13 เข้าตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็สิเห็นเนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 9 กับ 3 9 กับ 3 เน้นที่ 9 โอ้ แต่ว่าปู่เน้นให้ที่ 93 89 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ งวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้านะครับ เข้าตัวที่บ่เน้น ฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ตัวที่ปู่บ่เน้นให้ เฮามักเฮาก็เอานำนะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ โอ้ มันยกขึ้นบ่ได้ มันไล่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว พ่อแหล่นอนนางวดที่ผ่านมากันเข้าตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับคู่หลุด งวดนี้พ่อแหล่มาบนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 2 กับ 3 ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อนี่ พ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่ 13 กับ 03 พี่น้อง งวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าได้พี่น้องเด้อ เข้าตัวบ่เน้น เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมครับ ตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็เอานำ กันเบิ้ลก็มี 22 33 นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 เลขวิ่งกับบ่หลุดเด้อ เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาพี่น้อง 2 กับ 3 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น 35 36 เอาตัวที่บ่เน้นเข้ามาเข้าเก่าได้อพี่น้องเด้อ ระวังกันเบิ้ลกันเป่าไว้นะครับ 22 33 นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เซียนหนองคายเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่ออะไรเลย โอ้ เซียนป่าตาลพี่น้อง เซียนป่าตาลมีทั้งอียิปต์ด้วยครับเด้อ อียิปต์มี อิรักมีพร้อมนี่นี่ครับ เอาตั้งแต่อันนี้พี่น้อง เอาแต่ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเซียนป่าตาลหรือว่าบ่าวแหลมนะพี่น้องเด้อ ฟันที่ 8 ตัวเดียว 8 ลงคะแนน ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ 81 ครับ ตัวกันตัวรองก็มี 57 58 71 ครับ เลขสามตัวก็ 758 781 581 พี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อ ขึ้นขึ้นลงลงนำ 82 83 ไปนำก็ได้นะพี่น้องเนาะ บ่าวแหลมอยู่นำกันนี่พี่น้อง บ่ต้องขอบคุณหรอกเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ สุดท้ายท้ายสุดนะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะแล้วดิ
สุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะครับ เอาของพ่อแต้ม เอาดี กับบน พี่น้อง ล่างวิ่งรูด
เลขตัวนี้
5 กับ 6 บ่าวแหลมลงคะแนน 5 กับ 6 ครับ เอาส่วนตัวเน้นนะพ่อแต้มเน้นให้ที่ 59 51 นะพี่น้องเด้อ กันเบิ้ลกับ 55 66 นะครับ
ลาวพัฒนา
เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อียิปต์
ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนนำกันพี่น้อง 14 อาจารย์ดังพี่น้อง
ครับ
จบไปแล้ว
จอกันเอาไว้ครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งคะแนนบัดที่นี่ครับผม
คะแนน คะแนนงวดนี้พี่น้อง 0 มี 3 คะแนนนะพี่น้องเด้อ 1 มี 4 คะแนน 2 มี 2 คะแนน 3 มี 5 คะแนน 4 มี 1 คะแนน 5 มี 3 คะแนน 6 มี 1 คะแนน 7 ไม่มีคะแนนเนาะครับเนาะ 8 มี 2 คะแนน 9 มี 5 คะแนน มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เด่นที่ เอาตัวใหญ่ไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ 9 3 พี่น้อง คะแนนซ้ำกัน 9 กับ 3 ตัวรองเอาบ่ได้บ่าวแหลม
ครับ
1
ครับ
1 1 1 เนาะ
ครับ
1 มี 4 คะแนน
1 มี 4 คะแนนครับผม
ตัวใดอีก ตัวเดียวเท่านี้เนาะ
เอาตัวเดียวเท่านี้แหละ ถ้าพี่น้องอยากได้อีกก็จะมี 0 กับ 5 เด้อพี่น้อง ครับ ลองพิจารณาเบิ่ง 3 คะแนน ครับ ตัวละ 3 คะแนน
พ่อแต้มเอาซ้ำนี่
ครับ เอาซ้ำนี่ ก็จะมี 91 ครับผม 93 31 นะครับเนาะ ครับ
ลองจับเบียงๆ กันมึงเนาะ
ครับ จะได้น้อยคู่
เด่นมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ 9339 บ่แน่เลยครับ งวดนี้ออกซ้อนเลขไทยเฮา
<laughs>
เนาะ บ่าวแหลมเนาะ
ครับ
เออ หนึ่งนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ ครับ นี่
หนึ่งนี่ก็ถือว่า
เออ
จริงๆ นี่
มาได้
ครับ บ่าวแหลมก็จริงๆ จะในใจนะครับเนาะ
เออ
หนึ่งกับแปดนี่ เสี่ยงเด้อครับ แม่นอยู่ เพราะว่าถ้าแปดบ่าวแหลมมา หนึ่งจะมาทันทีครับผม
นั่นล่ะ
เลขจะเป็นแบบนี้
ครับ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เออ พ่อแต้มลืมฝากคิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องทั้งอุบลราชธานีนะพี่น้อง เอางวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้ปังๆ อีกเด้อ พี่น้องก็จะได้โชคๆ มันๆ กันนะครับเนาะ ทั่วไทยทั่วโลก พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับ ขอให้โชคๆ มันๆ เฮงๆ รวยๆ กัน ครับ ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งพบพ้อกับพ่อแต้มใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ สำหรับพี่น้อง FC สำหรับที่ติดตามรับชมกันอยู่ก็ขอลาไปนำกันเลยครับพี่น้อง เสียงดังละครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม